จึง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  วาบเข้าไป สอย หูเรียก โอ้ลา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  ชาไม่ใช่ฮะ โอ้ย ท่านผู้ชมอยู่กับผมเอฟอีกครั้ง ในเกมมู ANIME MUGER เสียงเกมโคตรดังเลยขอลดหน่อย <laughs> Yeah เอาละวันนี้เรามีประเด็น กับคลิปที่เราเคยลงแล้วมันหายไป โกคูอัลตราอินสติง master อัตนิยมมาแหละ แล้วก็คือโอคูร่างอัตนิยม วันนี้จะมารีวิวโกคูร่างอัตนิยมกันอัต มา โกคูอินต้า master อินต้าอินสติงนั่นเอง ท่าแม่งเดิน <laughs> ท่าเดินเนี่ยทำไมวะทำไมต้องเดิน แล้วแดดก็จะเป็นพุ่ง โดด เดี๋ยวก็จะเป็นกระโดด ฮึบ ป้องกันจะเป็นเอามือสองข้างมานะครับ เอาละงั้นเรามาดูคอมโบบนกันเลย ทุบ ยั่ว เป็นยิงพลังนั่นเอง ใช้สูงสุด2 ครั้ง 3 ครั้ง อ๋องี้นี่เอง ฟาด ลองดิ จะ3ฮิตปะน่าจะไม่ผิด อึ๊บใหม่ เอ้ย4ฮิตเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ้ย4ลูกเหรอ1 2 3 4 5ลูกเลยโอเค งั้นมาเริ่มตัว J ของ skill ธรรมดา ไม่ตัว J ของ combo กัน นี่กด J ต่อยธรรมดาต่อยต่อยต่อยและก็รัวแล้วก็ skill ตัว U ก็จะยิงพลังเท่าไหร่ก็ได้ยิงได้ต่อเนื่องแหละ แต่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้ายิงครบ7ลูกก็น่าจะล่วง1ทีงั้นขึ้นบน เคาน์เตอร์เป็นท่าที่ เป็นท่าในที่มันคนโจมตีแล้วมันบลาที่จีเลนมันโจมตีใส่แล้วมันโดนโจมตีคืนไม่รู้ดิแต่ต้องดูเอาเอง อันนี้ตัว U ขึ้นก็จะเป็นคอมโบขึ้นนั่นเอง ส่วนมันเป็นท่าต่อยด้วยความรวดเร็วอะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนลงเป็นต่อยรัวแล้วก็ต่อยรัวแบบต่อเนื่องแล้วก็พุ่งขึ้นไปเรียกขึ้นตัว U เตะนั่นเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บขวาไปเตะโอเค ส่วนคอมโบ ผมแนะนำเป็นคอมโบนี้ ไม่ใช่ดิ มันต้องแบบไหนนะ ไม่มันต้องอ๋อโอเคจำผิด เมื่อกี้มันหลบเองใช่ไหม เฮ้ยมันหลบเองเว้ย คอมโบขึ้น แล้วก็นี่แหละท่าตัวเจก็คือท่าเมื่อกี้นี่เอง นี่ไงท่าที่จิเรนโดนในอนิเมะ โอเค ต่อไปเมื่อเราใช้ combo ได้แล้วก็จะมาดู combo ส่วนใหญ่ก็เป็น combo นี่แหละไม่ได้ใช้ combo อื่นมากมายนะครับ ต่อไปมาดูอัน skill กัน ไม้ตายของโกคูทั้งหมดนั้นมีอยู่4ท่านะครับ เอาบนก่อนนั้นบนก็เป็น พลังคลื่นเต่า คาเมคาเมห้านะฮะ คาเมคาเมห้า อย่า21ฮิต อีกทีดิ ฮึบ สีจะสวยหน่อย และลูกใหญ่ด้วย โอเค งั้น ไอธรรมดา ก็เป็นพลังคลื่นเต่าแต่อยู่บนพื้นนั่นเอง จะ10ฮิตนะฮะ combo บนคือ combo ที่เด็ดมาก นี่ตีขึ้นไปอีก แก่นแท้แห่งอาตนิยม มันจะเดินเข้าไปเตะ มันจะเข้าไปด้านหลังแล้วก็เตะรัวๆแล้วก็เตะขึ้นแล้วก็เอาบอลเคนกิอัดนั่นเอง และท่าใหญ่ของโกคูอันไตสติงไม่เดี๋ยว combo ก่อน สอน combo ในการใช้นะ ท่าเมื่อกี้มันสามารถ combo ได้ ก็คือต่อย แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เดี๋ยวมันต้องใช้ไงนะ แล้วก็นี่ เกงกีดราม่าครับ <laughs> เอานะ เอาใหม่ผมขอใหม่นะครับขออนุญาต ฮึบ ฮึบ ปุ๊บ เอ้ยเมื่อกี้มันหลบเฉยเลย อาจจะเพราะว่ามันเป็นโกคูก็ได้มั้งมันก็เลยหลบออโต้ ท่าใหญ่เลย ตัดนิยมลุยละเดินเข้าไปแบบช้าๆต่อยสองต่อยขึ้นปุ๊บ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 ครั้งนี้ก็ไม่ห้า ขยายลูก ให้สอง combo ปึ๊บ มัน combo ได้ไหมล่ะท่าเนี้ย ไม่รู้ดิ ฮะ วัดเตอร์ฟ้า ฮะนั่นนี่ เยื่อแบตจะหมด มันจะวาวเข้าไปตีผมจะลองใช้ในการเล่นจริงเลยแล้วกัน และ โกคูจะมีอีกท่าหนึ่งเช่นกันครับแล้วก็ใช้ได้ดีกว่าอันติด้วย ก็คือตัวที่ พุ่งเข้าไปแล้วก็ตบ แต่จะเปลี่ยนเป็นลงพื้นแทนนะเตะลงแล้วก็คำมีห้า คอมโบก็เท่ากับไอ้ท่าเดิมเลยเนาะ ให้เห็นชัดๆดีกว่า ไม่เบรกก็จะเป็นอันนี้คือพุ่งและสองก็คือยิงพลังแล้วก็ต่อยแล้วก็ถีบด้วยโอ้สวยมากเลย ค่อนข้างมีอะไรเนาะ ตัวที่ใหม่ ฮึบพุ่ง โอเค ไปอารีนากันเถอะ ลุยเลย นี่กราฟิก มา เอาเดอินสติงมาสเตอร์อันไตสติง และ โจโจ มันเป็นตัวโจโจ้ของภาค8ป่ะหรือภาค7เนี่ยแหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน วานิลาหรืออะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้อ่านนานแล้ว ฮอนโตนิโชบุดะ นารูโตะโมไซยันอย่างนั้นแหละ ไหนตัวยืมของเราคือ ตัวยืมที่ไร้ประโยชน์ที่สุด เอาว้าว โอ้เตะขึ้นด้วย อะไรของเอง เข้ามาทำไมเนี่ย เอาไว้ใช้พวกประเภทเองเลยนะนารูโตะเฮือ อะเฮือ อะไรของเองนารูโตะ นั่นแต่ อะไรนารูโตะ เดินเข้าไป เก่งกิดามะ มันใช้ได้หลายคอมโบนะคอมโบเนี่ย คาเมฮาเมฮาเดี๋ยวนะไม่ใช่เหรอ โอ้มี skill แบบ combo ด้วย สวยมากเลยนะ คันเขานำทำสวย นี่เราไหนเราลองดิ โอ้ย เย้ยังไม่เคยรู้เนี่ย แต่ว่า combo อื่นก็สามารถใช้ได้ใช่ปะ เมื่อกี้หลบ ไหนเราลองท่าอื่นดิ ปึ๊บ แปลว่าโกคูมีท่า combo ที่ใช้ได้เยอะปกติผมเล่นท่าพวกนั้นไง นั้นล่างดู ล่างก็จะเป็นท่านี้ ฮึบเตะ โกพันนี่โกพันไปเลย ผมเปิดเน็ตไว้เนี่ยผมลืม เอาไปอีกนัดหนึ่ง ลุกขึ้นมา โอเค ตายไปซะนารูโต นารูโต โอเค ซาสึเกะที่ไม่ใช่ร่างสุดยอดน่าจะเป็นร่างซูซาโนะปะ โอ้ร่างที่โคตรจะกระโปกที่เราเจอเนี่ย โอเค พวกนินจามันชอบใช้ skill ผมจะลองใช้ combo นี้ดู เกงคีดาม่า นี่แน่ดู damage แรงมากเลยนะ อย่าทำแบบนี้กับฉันจะได้ไหม เราก็จับดึงพลังทิ้ง ปล่อยพลัง ทำไมมันขึ้นแต่อ่านนี่วะ มาชิระเน่นะ ฮึบหลบ โอเคโดนคู่แต่เราเจ็บกว่า ใช้เกงกีทาม่าดีกว่า นี่แหละ อ๋อ โอ้ยเจ็บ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 นะไอ้เวน เคงคิ แรงมากเลยนะ ยิงสิ เกงคิดาม่า หรือก็คือบอลเกงคิแหละ37 คอมโบแต่ก็แรงนะ แต่เอ็งจะขึ้นอาร์ตเดียวแบบนี้มันก็ไม่ได้นะเฮ้ย มันอาร์ตเดียวเกินไปโลนินแล้วเจอโลนินอีกแล้ว เข่งชิง นานี่ หนอยหนอยหนู นิน หนูมิน มาเลย ตีเร็วมาก โอ้โหเจ็บ โอ้เจ็บมากเลยโอ้โห โอ้ยแล้ววาร์ปไม่ได้ด้วย ภาพมันเร็วมากครับ โอ้เครื่องผมสั่นมีคนส่งไหมวะ เพื่อนในกลุ่ม มา โตริวเซน กึ่ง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  วาร์ปเข้าไป ต่อยโฮเรีย โอ้เรา ขาไม่ขาไม่ฮะ โอ้ย แต่มันขึ้นแต่อาร์ตนี้จริงๆนะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมขึ้นแต่อาร์ตนี้ หรือเพราะเราไม่ค่อยได้รับ damage วะ ลองเสียเลือดประมาณสักครึ่ง อีกนี่อีกหน่อยอีกหน่อย โอเคอีกหน่อยอีกหน่อยประมาณ ให้มันเลยอ่ะ โอ้ thank you เท่านี้แหละสู้เลย ผมจะไม่ค่อยใช้ท่าบนนะถ้าตัวละครตัวนั้นมันคือถ้าตัวละครมันไม่ควรไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่จะใช้ใช่เช่นโกคูเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ท่าบนก็ได้ ใช่เหมาะกับการโดนท่านี้จริงเอง นะ ว่าไหม อ้อยเจ็บ เฮ้ยมุมเกิน เองจะมุมเกินไปแล้วนะเฮ้ย ว้าวเข้ามาเพื่อต่อย เฮ้ยบัฟพลังแล้วโกคูเราบัฟพลังแล้ว เฮือโกคูบัฟพลังก็ตายหันอยู่ดี นั่น เฮือ ดูสิโกคูจะสามารถสู้กับเคียวโดลาหรือไม่จะสามารถเป็นอย่างนี้ บลัดบอสของเกมนี้ได้หรือเปล่ากันเชียวไม่มันค้างแล้ว มันก็ไม่เป็นไรกระทืบมันเอามันแล้วกัน เอาไป บัฟพลัง โอเคมันเริ่มโจมตีบ้างตรงไหนวะเนี่ย ตีหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ให้เหมือนมาพลัง ห้าวอีกอย่าห้าว โอเค หลบทราบ อย่าเกมไม่โดนหน้านี้โคตรดวง มันคือดวงยังไงล่ะ อย่าเข้ามาแบบนี้สิ เราจะต้องไปต่ออะไรขึ้นเตา เรีย จะตายแล้ว เฮ้ย อ๋อ ไอ้ไว้อย่างนั้นเหรอ ต้องฉายไอ้ไว้ผมเอาข้ามนะมันไม่มีอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่นะ ตายหายอยู่ดีนี่วะ มาตัวต่อไปเลย ตะโกนอาไปเถอะ กิงคิวล่าเลยนะ มันจบแล้ว
覚悟はいいな。
貴様の能力は探査済みだ。
คือไอตัวนี้ถ้ามันเถื่อนมากเลยท่าน
逃がさん。
มันเถื่อนมากเลย มันฆ่าเราได้เถื่อนมากเลย ผมไม่ค้นพบท่านี้เนี่ยว่า เฮ้ยทำไม อ๋อ ไม่มีเกียรติ อู้เกือบ นี่ครับ เป็นท่าที่ผมเพิ่งค้นพบ มาสู้กับไว้ ระเบิดเกงกิข้างหลังโคตรเท่ ใช้คอมโบเหอะ สู้กับไอ้หานี่ต้องใช้คอมโบ เฮ้ย หมัดอักอากากไปเลย เชี่ย อู้ โอ้โหสมแล้วเป็นคุณคิโอล่า damage แรงจริง โอ้ยชาร์จ อัมแคช โกพัง
逃がさ
โอ้โอ้โอ้เจ็บ ต่อย เก่งกิดามา จริงๆมันแรงมากเลยนะท่าเนี่ย
ランサテルレラン
โอ้หลบให้ทันอู้ บับอันตะอินสติงบับไปก็เท่านั้นพอแตกอยู่ดี ดัดยังพอยื้อได้แต่โกคูอู้ กลายเป็นผักเลยทีเดียวเรา บับแล้วอันตาอิสติงได้บับแล้ว นี่ครับเป็นท่าคลื่นพลัง จะปล่อยเป็นคลื่นพลัง เก่งกีดราม่า นี่บัฟแล้วนะเนี่ย เอา เขาไม่ตีเราอะ เอาไงเนี่ย เอาบักแล้ว ชีพหายแล้วไงบักก็ไม่มีความหมายดิ แย่แย่ที่สุดเลยเพื่อน โถ่ ไอ้ชายสักรอบสินะ ขาไม่คำไม่ฮ่า เรีย ตีเราแล้ว
ランサテルレラン
ให้ดู ท่านดูสิโอ้โห เห็นไหม โคตรแรง
その程度。
โอ้โหกระซุย แพ้เลยท่าน game over เลยทีเดียว นี่แหละท่านอัตนิยม เอาละในขอลอง combo นี้ดูหน่อยเผื่อมีท่า เก่งกีดราม่าแรงอยู่นะเอาเรื่องเลยนะท่าเนี้ย ต้องเล่นระยะใกล้ๆหน่อยประมาณนี้ <laughs> มันหลบแบบ อ้าววัดเต๋อฟากมาก เก่งกีดราม่าคือท่ามันสวยมากเลย ค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็จะมี ปุ๊บ อันนี้เก่งกีดราม่าของจริง ปล่อยพลังแล้วก็ปล่อยพลังกลับด้านหลัง เห็นไหมท่ามันแรงนะไม่ใช่เบาๆ เฮ้ยกดผิดอีกคือเซ่ โอ้ล่ะโอ้เราทีชาร์จ ทำให้ทำให้ คือโกคูมันมีท่าเยอะมากเลยนะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะนี่จริงนะผมเพิ่งรู้เลย ว่าท่ามัน มีขนาดเนี้ย ต่อยไป แล้วท่านี้จะมีปะ ไม่มีพลังเทียนเตา ตรงนั้นก็ เหมือนร่างผมม่วง ยสปั๊บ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  โอเคปิดคลิปด้วยท่านี้แล้วกัน เฮ้อ อีกสิ โอล่าโอล่าโอล่าโอ้โหลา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 ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ ลาไปก่อน